เที่ยวคนเดียว Verso Hua-Hin เที่ยวไปทำงานไปริมทะเลเขาตะเกียบครับ ช่วงนี้งานเยอะมากไม่ได้เที่ยวนานหลายเดือนแล้วครับ ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศที่นั่งทำงานกันสักหน่อยครับ ผมเลือก Verso เพราะว่ายังไม่เคยมาพักในทำเลเขาตะเกียบเลยครับ ผมจองห้อง deluxe วิวสวน ซึ่งเป็นห้องเริ่มต้นจะมีขนาดใหญ่ถึง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรเลยครับ มีอ่างแช่น้ำริมระเบียงด้วยครับ สิ่งที่ผมแอบเซอร์ไพรส์คือเตียงห้องเนี้ยมันใหญ่ แปด ฟุตเลยครับ ผนังเขามี detail เป็นผ้ามัดย้อมครับ มีความเป็นหัวหินมาก โซนแต่งตัวห้องอาบน้ำให้พื้นที่มาจัดเต็มมี rain shower พร้อมผลิตภัณฑ์จากทันครับ ตอนเย็นเลิกงานแล้วไปสำรวจกันดีกว่าครับจำนวนห้องของที่นี่เขามีไม่เยอะนะครับ มีความเป็นส่วนตัวมาก มีสระว่ายน้ำหลายสระด้วย ข้างๆห้องอาหารเพจจะมีบันไดเพื่อขึ้นไปชมวิวที่ชั้นบนได้ครับ จุดนี้ผมว่าคนไม่ค่อยรู้ครับ ดูวิวที่เห็นสิครับ เป็นหาดทรายเขาตะเกียบ หลายคนมาตรงนี้อาจจะกลัวลิงเขาตะเกียบใช่ไหมครับ แต่ผมมาผมไม่เจอเลยนะ อย่างผมเป็นคนทำงานนอกสถานที่บ่อยๆอะถ้าโรงแรมไหนมีฟิตเนสอะผมจะชอบเป็นพิเศษเลยครับ เป็นคนติดออกกำลังกายครับ มันขาดไม่ได้ อุปกรณ์ที่นี่ครบครับ ส่วนไลน์อาหารเช้าของที่นี่เขาจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ครับ ที่นี่มีความหลากหลายรสชาติอร่อยตามมาตรฐานโรงแรมแบบนี้ครับ อย่างผมมากิน สอง วันมันก็จะมีอาหารที่ไม่ซ้ำกันครับ ผมอยากกินอีกหลายอย่างมากครับ แต่มากินคนเดียวมันกินไม่ไหวอ่ะข้าวเหนียวหมูที่นี่อร่อยมากครับ และสิ่งที่ทุกคนสามารถมาได้โดยที่ไม่ได้เข้าพักอะครับก็คือสกู๊ปบีชคาเฟ่ครับ จะมีไอติมมีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ผมแค่เปลี่ยนที่ทำงานนี่คือสมองแล่นเลยอะลงทริปหัวหินแบบเต็มแล้วนะครับ ไปย้อนดูกันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ